วัคซีน mRNA นั้นทำให้มีหัวใจอักเสบ
อืม
1 ต่อแสนราย
พิธา6เข็มเอาไม่อยู่
อืม
ยังกลับมาติดโควิดอีก ดร.อนันต์จงแก้ววัฒนาบอกว่า เยอะเกินไปแล้ว พร้อมกับแนะนำพิธาว่า
ไม่ต้องฉีดเข็ม7แล้วนะ
ไม่ต้องฉีดเข็มที่7แล้วนะ ก็มีคำถามตามมาเยอะดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
เราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กับศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานะคะในฐานะที่เป็นหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะไปให้คุณหมอธีรวัฒน์ได้อธิบายนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกับพวกเราไปพร้อมๆกันด้วยเพราะว่าตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนกำลังลังเลนะ ว่าจะฉีดเข็ม7ดีไหมจะฉีดเข็ม6ดีไหมหรือจะฉีดอะไรอย่างไรตอนนี้หลายคนก็กำลังสับสนเหมือนกัน
แต่6เข็มนี่ก็เยอะมากเลยนะ
เยอะมากไงแต่ต้องดูว่าก่อนหน้าเขาฉีดอะไรคุณดนัย
เขาอยากรู้ไง
ใช่ไหม มันต้องดูตั้งแต่แรกก็ฉีดอะไร
เขาอยากรู้ไง
ไปกันที่คุณหมอธีรวัฒน์เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอธีรวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับคุณพิธา6เข็มยังเอาไม่อยู่ ขณะเดียวกันดร.อนันต์นักไวรัสวิทยาก็แนะนำว่า ไอ้6เข็มเนี่ยมันก็เยอะเกินไปแล้วนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องฉีดเข็มที่7แล้วนะอย่าฉีดเข็มที่7คุณหมอให้ความรู้สักนิดสิครับ จะปฏิบัติตัวอย่างไรโดยเอาเคสของพิธาเป็นกรณีศึกษา
เรื่องการฉีดวัคซีนค่ะ
ครับได้เลยครับจริงๆแล้วไม่ใช่คุณพิธาคนเดียวนะครับก็มี
ค่ะ
เยอะมากนะครับที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
สาเหตุสำคัญเพราะว่าวัคซีนโควิดที่เราใช้กันมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับจริงๆแล้วมันสร้างจากไวรัสที่ หมดสิ้นไปแล้วคือไวรัสอู่ฮั่น
ครับ ครับ
หลังจากนั้นมานะครับเนื่องจากว่าสายพันธุ์ย่อยต่างๆเนี่ยมันก็พยายามหลบหลีก
ครับ
แต่นั่นเองประสิทธิภาพนะครับในการที่จะป้องกันการติดต่างๆนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันลดลงมาก
ครับ
และในขณะเดียวกันมันอยู่ได้ไม่นานนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราต้องฉีดซ้ำฉีดซากไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นคือประการที่1ประการที่2คือในวัคซีน BA45 ที่ควบกับอู่ฮั่นที่เราเรียกว่า bivalent นะครับตรงนี้เองก็มีข้อมูลชัดเจนนะครับจากประเทศสหรัฐในการติดตาม 50,000 คน 26 สัปดาห์นะครับก็พบว่าวัคซีน
ครับ
bivalent ตัวใหม่เนี่ยนะครับที่เราฉีดกันเมื่อฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพดีนะครับกับสายพันธุ์ที่เรียกว่าเป็นXBB ตัวนี้อยู่แค่ 4% เท่านั้นเอง
4% เท่านั้นเองเหรอฮะ
นะครับอยู่แค่ 4% นะครับแล้วก็ จากตัวเลขนะครับที่รายงานมานะครับก็ มีคนที่ติดมากขึ้น นะครับคือไม่ใช่ว่าป้องกันการติดไม่ได้แต่ว่ามีติดมากขึ้น
ครับ
หลังจากที่ฉีดจำนวนเข็มมากเกินไปนะครับ
ครับ
ทีนี้มันก็เลยคล้องจองนะครับกับรายงานตั้งแต่ปีที่แล้วถึงปีนี้นะครับว่ายิ่งฉีดมากไปนั้นนะครับมันจะมีกระบวนการ
อืม
ที่ทำให้ ไปฆ่าไวรัสที่ติดเข้าเซลล์เรียบร้อย นะครับตรงนั้นเองที่เรียกว่า
ครับ
T เซลล์แล้วก็เรียกว่าเป็น T เซลล์อ่อนแรงลง
P เซลล์
ซึ่งตรงนี้เองปรากฏการณ์ตรงนี้เองนะครับเป็นที่ทำให้เราต้องคำนึงว่านอกจากที่การติดไม่ได้แล้ว
ครับ
การอาการหนักนั้นประสิทธิภาพนั้นอาจจะด้อยลงหรือไม่ดังนั้นเองการที่ฉีดแค่3เข็มเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
นะครับตรงนั้นเองแล้วก็ถ้าบวกด้วยการติดเชื้อตามธรรมชาติไปตรงนี้เองเนี่ยจะมี ภูมิคุ้มกันที่สามารถที่จะป้องกันอาการหนักได้แล้วก็ยืนยาวไปตลอดเลยนะครับ
อ๋อครับครับ
อ๋อสามเข็ม
โดยมาตรฐานจากข้อมูลทางวิชาการณขณะนี้ฉีด3เข็มบวกกับติดสักครั้งหนึ่ง
อืม อืมภูมิจะอยู่ยาว
ให้เกิดภูมิคุ้มกันทางธรรมชาติมันจะดีกว่ามันจะแข็งแรงกว่าถูกไหมฮะ
มันจะแข็งแรงกว่านะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ ตรงนี้ไม่ได้สนับสนุนให้ไปติดนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเกิดติดขึ้นมา
ใช่ใช่
ตรงนี้เองเราสามารถที่จะป้องกันนะครับไม่ให้เกิดลองโควิดได้
ครับ
ค่ะ
ซึ่งลองโควิดนั้นไม่ว่าจะอาการน้อยนิดก็ตามนะครับอาจจะมีผลกระทบตามหลังในระยะยาว
ครับ
ตรงนี้เองเรามีฟ้าทะลายโจรอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองถ้าหากว่าเรารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวรู้สึกไม่สบายสามารถเริ่มฟ้าทะลายโจรโดยไม่ต้องรอ2ขีด
อือฮึครับ
อ๋อ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้น 2-3 วันนะครับก็ถ้าหากว่ายังไม่ถึง2ขีดแล้วหายดีก็อาจจะหยุดไปอีกประการหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะ
อืม
ครับ
ครับสำหรับวัคซีนโควิด มีการรายงานมาเมื่อ ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับของประเทศเกาหลีซึ่งมีการสำรวจทั่วประเทศ 44 ล้านคนพบว่าวัคซีน mRNA นั้นทำให้มีหัวใจอักเสบ
อืม
อือฮึ
1 ต่อแสนราย
อ๋อเหรอฮะ
นะครับแต่
อ๋อมีผล
ตัวเลขตรงนี้นะครับ ซึ่งรายงาน ก่อนหน้านั้นบอกว่าไม่อันตรายหรือไม่รุนแรงแต่ปรากฏว่า
ครับ
19.8% ในผู้ป่วยที่มีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนั้นรุนแรงมากเข้า ICU นะครับเสียชีวิตหรือต้องเปลี่ยนหัวใจ
ครับ
แล้วก็มีปรากฏการณ์ที่เสียชีวิตกระทันหันที่เรียกว่าเป็น
อ๋อ
sudden cardiac death
ครับ
นะครับคืออยู่ๆก็ เสียชีวิตไปทันทีทันใด
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นรายงานซึ่งต้องคำนึงว่าถ้าเราฉีดไปแล้วนั้นผลที่ได้รับนั้นอาจจะมีข้อจำกัดมาก
ค่ะ
ครับ
ขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะได้ของแถมหรือไม่
อืมอืม
ที่นอกเหนือจาก
ครับ
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับ
โอ้ตายละ
อืม
mRNA ก็ได้แก่ไฟเซอร์ที
ไฟเซอร์โมเดอร์นาใช่ไหมคะ
่นิยมฉีดกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือไฟเซอร์โมเดอร์นาพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเค
ตรงนี้ต้องนำเรียนนะไม่ได้เป็นต่อต้านวัคซีนหรือไม่ได้ ด้อยค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้พูดทาง
ครับ
ตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ที่มีการรายงานมาตลอดนะครับ
ครับ ครับ ครับครับไอ้ตัว bivalent ที่เป็นตัวใหม่เนี่ยมันเป็น mRNA ด้วยหรือเปล่าฮะ
เป็น mRNA ครับแต่ว่าสร้างขึ้นมาจากอู่ฮั่นแล้วก็บวกกับสายพันธุ์ย่อย
ครับ
ซึ่ง
อืม
ภายในช่วงเดือนนี้นะครับปรากฏว่าองค์การอนามัยโลกเองแล้วก็ศูนย์ควบคุมป้องกันโรคสหรัฐเองนะครับก็เห็นพ้องต้องกันว่าต่อไปนี้เองจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะต้องเลิกฉีดนะครับและในขณะเดียวกันตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปอาจจะต้อง
อ๋อ
ทำเป็นวัคซีนโควิดที่ใช้สายพันธุ์ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ณขณะนั้นเหมือนกับที่เราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
ครับ ครับ ครับครับ
อืม
หมายความว่าแม้กระทั่งในสหรัฐเองก็กำลังจะเลิกฉีด
ไบวาเลน
ตัว bivalent แล้วใช่ไหมฮะ
ตรงนี้เองในคำแนะนำของศูนย์ควบคุมโรคสหรัฐเองนั้นยังบอกว่าให้ฉีดตั้งแต่6เดือนขึ้นไปและไม่จำกัดอายุ
ฮะ
นะครับแต่ว่าในการประชุมนะครับของ ในสหรัฐเองนะครับแล้วก็ขององค์การอนามัยโลกเองก็มีประกาศออกมาว่า ท่าทางน่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับแต่ว่าให้เป็นฉีดประจำฤดูคือปีละเข็มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
น่ากลัวนะ
ครับ
ใน
ครับ
เร็วๆนี้แต่ว่าต้องรู้ว่าสายพันธุ์ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่นั้นๆนะครับชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วเริ่มมียังคะตัวใหม่หรือว่าต้องรอฤดูกาลและการผลิตมันจะรองรับกับการติดไหมคะวัคซีนตัวใหม่กับที่จะให้ทันกับฤดูกาลที่แพร่ระบาดในช่วงนั้นๆนะคะ
ตรงนี้เองเนี่ย ยังคงต้องดูนะครับว่าเพราะว่าโควิดเองเขาเก่งมากจาก 4-5 นะครับเขาก็ผันตัวมาเป็น
พัฒนาไป อืม
ตัวเบอร์ 1นะครับซึ่งตรงนี้เองถ้าหากว่าผลิตไปแล้วตัวใหม่มาก็อาจจะ
ค่ะ
<laughs> ยังหน้าตาเปลี่ยนไปอีก
ครับครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สรุปก็คือ ก็ควรจะต้องรอ วัคซีนโควิดที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่จริงๆที่พัฒนาจากเชื้อตัวใหม่ๆเช่นพัฒนาจาก เชื้อตัวที่เรียกว่า XBB หรืออะไรก็แล้วแต่ทำนองนี้ถูกไหมฮะอืม
ครับแต่ว่าในความเห็นนะครับของหลายๆประเทศรวมกันรวมทั้งประเทศอังกฤษด้วยนะครับก็เริ่มตั้งข้อสังเกตว่าโดยแท้จริงแล้วนั้นเราคงต้องพึ่งหลายๆอย่างร่วมกันไม่ใช่พึ่งแต่วัคซีนอย่างเดียวนั่นก็คือต้องเรื่องของยา
ครับ อืม
นะครับก็คือมียาหลายๆตัวแล้วก็ใน
อืม
มีรายงานนะครับในวารสารวิทยาศาสตร์เองบอกว่ากัญชง นะครับก็สามารถที่จะช่วยป้องกันอาการหนักหรืออาการตายได้
อืม อืม
แล้วก็มีกลไกต่างๆด้วยซึ่งในประเทศไทยเรานะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงกัญชาแต่ว่าพูดถึงกัญชงซึ่ง
อืม เออ ครับ
พิสูจน์ในหลอดทดลองและพูดถึงในสัตว์ทดลองและก็ในมนุษย์เพราะว่าสามารถพิสูจน์ประสิทธิภาพได้เช่นกัน
โอเค
ค่ะงั้นคุณหมองั้นถามนิดอย่างบางคนเขาลังเลตอนนี้เขาฉีด3เข็มหรือ5เข็มเนี่ยเขาควรหยุดไม่ต้องฉีดอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ตรงนั้นคงเป็นเรื่องของความสมัครใจนะครับแต่ว่าพวกเรา <laughs> ที่ทำงานที่นี่ก็ไม่ได้ฉีดต่อแล้ว
ไม่ฉีดแล้ว
อ๋อไม่ได้ฉีดต่อแล้ว
ค่ะ
อืม
คุณหมอบอกเมื่อสักครู่ว่าต่อให้ฉีด3เข็มแล้วปล่อยให้ติดเชื้อเองจะมีภูมิได้ระยะยาวภูมินี่หมายถึงทำให้ไม่ติดเลยหรือติดแล้วไม่รุนแรง
ติดแล้วไม่รุนแรงครับยังไงป้องกันการ
อ๋อติดแล้วไม่รุนแรงเท่านั้นไม่ใช่แปลว่าจะไม่ติดนะก็อาจจะติดได้แต่เพียงแต่จะไม่รุนแรงเท่านั้น อ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ฟังดูแล้วคล้ายๆกับคุณหมอเองถ้าจะแนะนำคุณพิธาก็จะแนะนำเหมือนดร.อนันต์ก็คือ ไม่ต้องมีเข็มที่7แล้วพอแล้ว มัน6เข็มมันเยอะแล้วถูกไหมฮะ
ครับเห็นด้วย 100% ครับ
โอเค
เห็นด้วย 100% อ่ะ
กราบขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
ครับ
ครับ
นะคะ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาค่ะหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาค่ะ
ฟังแล้วช็อกนะ
ตกใจนะต้องหยุดฉีดเลยนะ
อย่างที่หนึ่งก็คือไบวาเลนต์
เขาไม่ฉีดกันละ
อนามัยโลกเขาทำท่าจะเลิกกันแล้ว ทั้งที่มันเพิ่งมาใหม่
ค่ะ
แต่ กระพริบตาทีเดียวก็ทำท่าจะเลิกกันแล้ว
ถูกค่ะแต่ตกใจกว่าคนที่ฉีดไปก่อนอะ mRNA อยู่ในร่างกายเราเนี่ยแหละ
อย่างที่สอง mRNA มันมีผลข้างเคียง
มันอยู่ในร่างกายเราแล้วอะทำไงฉีดไปแล้วอะ2 เข็ม
ตกใจ อย่างที่สามก็คือเฮ้ย3เข็มแล้วก็ติดเชื้อสักทีหนึ่งโอเคนะ ที่เหลือก็ดูแลตามสภาพดูแลตัวเองกันไป อย่าประมาท แล้วก็ใช้ยาหลายๆตัว และอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่สุดยอดเลยก็คือ พิธา
ค่ะ
6พอละ
6 เข็มไม่ต้องไปฉีดแล้วนะคะคุณหมอเขาแนะนำมา
พอละ